การในขณะนี้นะครับตึงเครียดระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับหลังจากที่ทางตำรวจสามารถบุกเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลได้ในขณะเดียวกันทางด้านของกลุ่มพันธมิตรนั้นก็ตื่นขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเพิ่มมาตรการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยครับโดยจะเห็นจากภาพนะครับโดยจะดูได้ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เริ่มที่จะเข้าไปที่บริเวณภายในทำเนียบรัฐบาลเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกานะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่บริเวณถนนพิษณุโลกนะครับโดยกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สนธิกำลังนะครับแล้วก็ได้รวมตัวกันเดินเข้าไปทางด้านถนนพิษณุโลกนะครับ เพื่อที่จะไปเข้ายังทางด้านของประตู4นะครับจึงไปพบกับทางด้านของ กาดแล้วก็ทางผู้ชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับได้ยึดเส้นทางถนนพิษณุโลกตั้งแต่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับไปจนสุดถนนเลยทีเดียวนะครับตำรวจจึงต้องใช้กำลังเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปเปิดประตู4นะครับซึ่งประตูนี้จะอยู่ตรงข้ามกับทางด้านของสำนักงานกพ.นะครับเมื่อเข้าไปก็พบกับบรรดากาดแล้วก็ผู้ชุมนุมนะครับที่ จะตอนแรกนะครับจะไม่ยอมให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นฝ่าไปได้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปถึงจุดนะครับก็มีการประทะกันชั่วครู่นะครับก็การประทะกันในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็มีทั้งโล่และก็กระบองนะครับในการที่จะ ใช้ประทะกับทางด้านของผู้ชุมนุมนะครับมีผู้ชุมนุมหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็ได้ใช้ ในเรื่องของธงนะครับแล้วก็อาวุธที่ติดมือมานะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำต่างๆนะครับปากันไปนะครับได้เวลาประมาณสักชั่วครู่นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถเข้าไปถึงบริเวณประตู4ซึ่งบริเวณประตู4นี้นะครับก็ ถูกปิดนะครับโดยทางด้านของแกนนำพันธมิตรนะครับซึ่งให้กาดนั้นเอากุญแจมาล็อกเข้าไว้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นต้องเคลียร์บริเวณด้านหน้านะครับนี่เป็นภาพในส่วนของกาดนะครับแล้วก็ทางผู้ชุมนุมที่พยายามจะขัดขวางตำรวจไม่ให้เปิดประตู4นะครับซึ่งเป็นประตูที่จะนำทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหลายกองร้อยเลยทีเดียวเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลนะครับก็มีการยืนรอในช่วงระหว่างที่มีการ ใช้กุญแจตัดลวดนะครับที่กัดโซ่นะครับเพื่อที่จะเข้าไปนะครับเมื่อพังประตูเข้าไปได้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายกองร้อยนะครับก็ได้ฮูกันเข้าไปนะครับซึ่งทำให้ทางด้านของกลุ่มพันธมิตรซึ่งอยู่ภายในทำเนียบรัฐบาลใน บริเวณดังกล่าวนะครับจะอยู่ด้านหลังตึกสันติไมตรีนะครับซึ่งด้านหลังตึกสันติไมตรีนี้จะมีกลุ่มพันธมิตรอยู่แต่ว่าไม่มากนักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณหน้า ตึกสันติไมตรีและก็ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปได้นั้นก็สามารถที่จะ ทำให้ตำรวจอีกหลายกองร้อยเลยทีเดียวนะครับได้นำกำลังเข้าไปบุกยึดพื้นที่บริเวณด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยเป็นมาตรการเบื้องต้นของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มีทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาล1นะครับคอยควบคุมแล้วก็ดูแลในเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้านตรงข้ามนะครับคืออยู่ในฝั่งของสำนักงานกพ.และก็เมื่อเห็นทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะ เปิดประตูแล้วก็ฝ่าวงล้อมทางด้านของกาดแล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปได้นะครับหลายๆคนนั้นทางตำรวจนั้นก็เข้าไปนี่คือผู้บังคับการตำรวจนครบาล1นะครับที่เดินทางมาดูแลแล้วก็สั่งการบุกเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเข้าไปได้แล้วก็ไปรวมตัวอยู่ทางด้านหลังนะครับเพราะว่า มีตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ระหว่างตึกไทยคู่ฟ้ากับตึกสันติไมตรีนั้นก็เป็นช่องทางเดินนะครับซึ่งเป็นช่องทางที่ตำรวจนั้นจะเข้าไปแล้วก็มองเห็นทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านหน้าด้วยกันนะครับทางด้านของตำรวจนั้นก็พยายามที่จะ เดินเท้าเข้าไปนะครับมีการตั้งแถวนะครับที่จะเดินเท้าเข้าไปเพื่อจะทะลุเข้าไปทางด้านหน้านอกจากนี้ก็มีกำลังส่วนหนึ่งนะครับกระจายไปทางด้านของด้านข้างตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกบัญชาการนะครับในภาพที่เห็นตอนนี้ยังคงเป็นภาพในช่วงของการเข้ามาของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บริเวณประตู4นะครับเมื่อเข้ามาถึงในช่วงระหว่างตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ทางด้านของ ตึกสันติไมตรีนะครับก็ปรากฏว่าทางด้านของผู้ชุมนุมนั้นรวมทั้งกาดนั้นก็รู้ตัวนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถที่จะ บุกเข้ามาได้แล้วภายในทำเนียบรัฐบาลโดยในช่วงนั้นเองนะครับพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยก็ขึ้นเวทีอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะบอกให้กับทางด้านของผู้ชุมนุมพันธมิตรซึ่งตอนในช่วงเวลาประมาณ 3 นาฬิกากว่าๆนั้นผู้ชุมนุมพันธมิตรนั้นส่วนใหญ่ก็หลับนะครับแล้วก็พักผ่อนกันตามจุดต่างๆเนี่ยเพื่อก็ต้องการจะแจ้งให้รู้ตัวนะครับว่าตอนนี้นี่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นบุกเข้ามาภายในทำเนียบรัฐบาลแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย อยู่รวมกันนะครับแล้วก็อย่าเกรงกลัวนะครับต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับโดยส่วนหนึ่งนะครับนะฮะทางด้านของกาดแล้วก็ทางด้านของ ผู้ชุมนุมนะครับที่เป็นชายฉกรรจ์นั้นก็ได้ นำแผงรั้วเหล็กนะครับไปกั้นในช่วงช่องระหว่างตึกสันติไมตรีกับทางด้านของตึกไทยคู่ฟ้านะครับเพื่อจะเป็นการกันไม่ให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถเข้าไปยังบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมที่ นั่งกันอยู่บริเวณลานด้านหน้าได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปถึงเนี่ยก็จะเป็นการสลายการชุมนุมได้โดยง่ายนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนั้นในขณะนี้ยังไม่มีการสลายการชุมนุมนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้นำแผงรั้วเหล็กแล้วก็ธงนะครับการธงเนี่ยมาเป็นเครื่องกันเอาไว้นะครับแล้วก็มีบรรดาผู้ชุมนุมนั้นยืนเอาไว้โดยทางด้านของ ตัวแทนนะครับของแกนนำพันธมิตรก็คือคุณสุริยะใสกตศิลานะครับก็เป็นตัวแทนของแกนนำพันธมิตรนั้นมาเจรจากับทางด้านของพลตำรวจตรีสุรชาติเหมือนแก้วนะครับซึ่งในภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกำลังเจรจานะครับกับทางด้านของกลุ่มพันธมิตรเพื่อที่จะขอเปิดแผงเหล็กกั้นนะครับที่จะทะลุระหว่างสองตึกนั้นไปด้านหน้าของตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับก็มีการต่อรองกันนะครับระหว่างบรรดา ผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมต่างๆนะครับมีการเจรจากันโดยผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยไว้วางใจนะครับเพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็พยายามที่จะเจรจาบอกว่าการที่ตำรวจเข้ามาภายในทำเนียบรัฐบาลนั้นก็ต้องการจะเข้ามาเพื่อสับเปลี่ยนกำลังในการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับไม่ได้มีการมาสลายการชุมนุมหรือว่าบุกจับแกนนำแต่อย่างใดแต่ว่าทางด้านของคุณสุริยะใสเองรวมทั้งผู้ชุมนุมกลุ่มพันธมิตรนั้นก็ยังไม่ไว้วางใจครับแล้วก็ยังไม่เปิดโอกาสให้ตำรวจนั้นฝ่าไปได้นะครับและการเจรจานั้นท้ายที่สุดที่ได้รับรายงานล่าสุดนั้นการเจรจาก็ดูจะล้มเหลวนะครับโดยทางด้านของคุณสุริยะใสนั้นก็ประสานกับทางด้านตำรวจว่าให้ตำรวจนั้นดูแลในส่วนด้านหลังของตึกสันติไมตรีแล้วก็ด้านหลังของตึกไทยคู่ฟ้าไปในขณะที่ด้านหน้านั้นกลุ่มพันธมิตรนั้นก็จะยังคงชุมนุมกันอยู่นะครับก็การเจรจาในรอบนี้นั้นก็ไม่ได้ผลนะครับ นี่เป็นเสียงการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับที่พยายามจะต่อรองกันครับ
ถ้าอย่างนี้ใจก็อย่างนี้ก็ มันก็ทางเราก็ไม่ไว้วางใจ ใช่ใช่ เอางี้พี่สุชาติพี่เอากำลังในตึกออกก่อน เอ้า แล้วก็ออก100พี่เอาเข้าไป100โอเคไหม
ก็อย่างนี้ก็สิ่งที่ท่านต้องการแล้วนี่
ดีไหม ออก100แล้วพี่เอาเข้า
ก็ตามที่สิ่งที่ท่านต้องการที่ท่านบอกอ่ะ
งั้นมันจะเกิน
ทางด้านของพันธมิตรนั้นก็พยายามเต็มที่นะครับเพื่อไม่ให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยังบริเวณด้านหน้าซึ่งเป็นสนามหญ้าของตึกไทยคู่ฟ้าเพราะว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวเรื่องการสลายการชุมนุมหรือว่าการจับกุมตัวแกนนำพันธมิตรนั้นตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับ
อยู่ตลอดเวลา
บนเวทีปราศัยนะครับก็มีพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับขึ้นเวทีปราศัยตลอดเวลาทั้งเช่นเดียวกันเพื่อปลุกระดมให้ทางด้านของผู้ชุมนุมได้รับทราบครับ
เมื่อกี้นี้ ได้รับข่าวจาก พลเอกทหารบกท่านหนึ่ง ทราบมาว่า เขาจะใช้เวลาประมาณ 5:00 คือเหลือเวลาชั่วโมงกว่าๆในการใช้ตำรวจเข้ามาก่อน แล้วจะใช้ทหารที่เขาสามารถสั่งได้จำนวนหนึ่งมาเสริมทีหลังเราก็ไม่ตกใจ เพราะบัดนี้ประตูทุกประตูใส่โซ่ใส่กุญแจไว้เรียบร้อยแล้ว นอก
คุณสุวิทย์คุณพรพัฒน์ครับจะเห็นว่าพลตรีจำลองนั้นนะครับไม่วางไมค์เลยทีเดียวนะครับทุกครั้งที่ ได้รับรายงานต่างๆนั้นจะขึ้นไปบนเวทีแล้วก็จะบอกกล่าวกับผู้ชุมนุมให้รับทราบนะครับว่าสถานการณ์ในขณะนี้นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่ตำรวจได้เข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลและพลตรีจำลองนั้นพยายามจะสั่งให้ทางด้านการ์ดนั้นไปปิดประตูทำเนียบแต่ว่าไม่ทันนะครับแล้วรวมถึงพยายามที่จะให้ผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นั้นเข้าไปรวมตัวที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ก็ไม่เป็นผลครับเพราะว่าตำรวจนั้นได้เข้าไปในส่วนหนึ่งของทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพลตรีจำลองก็ใช้ช่วงเวลานี้นะครับในการที่จะ เรียกร้องให้ทางด้านของผู้ชุมนุมนั้นตื่นนะครับเพราะบางคนเนี่ยในช่วงตี 3ตี 4นั้นยังหลับกันอยู่นะครับก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆขึ้นมานะครับขณะเดียวกันนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลาประมาณใกล้ 4 นาฬิกานะครับพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและก็นายตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่ก็เพิ่งเดินทางกลับไปนะครับก่อนที่กลับไปหลังจากที่ทางตำรวจนั้นสามารถบุกเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลได้นะครับโดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาได้มีการเฝ้าติดตามสถานการณ์แล้วก็ ประเมินสถานการณ์แบบเรียกว่าเป็นรายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะส่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลโดยทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับก็ยืนยันว่าจะต้องมีการดำเนินคดีกับทางด้านของแกนนำพันธมิตรนะครับเพราะว่า สถานที่ที่แกนนำพันธมิตรบุกเข้าไปนะครับไม่ใช่สถานที่ที่จะเข้าไปจัดเวทีปราศัยกันได้นะครับถือว่าการบุกเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นเป็นการละเมิดต่อกฎหมายและความชอบธรรมนะครับการที่ผู้ชุมนุมบุกเข้าไปที่ NBT หรือที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นถือว่ากระทำผิดกฎหมายนะครับแล้วก็จะมีการขออนุมัติศาลในการออกหมายจับ5แกนนำนะครับโดยจะใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับโดยความผิดเกี่ยวกับ5แกนนำก็คือเรื่องของความมั่นคงและก็การพยายามล้มล้างรัฐบาลนะครับซึ่งหากจับกุมแกนนำได้เนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เชื่อว่าสถานการณ์นั้นก็คงจะคลี่คลายลงไปภาพล่าสุดเป็นภาพของคุณสุริยะไสยกตศิลานะครับที่ขึ้นเวทีชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการบุกไปที่สถานีโทรทัศน์ NBT นั้นไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิ์ในเรื่องของสื่อต่างๆแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าหากตำรวจมีการแจ้งความดำเนินคดีหรือ ดำเนินคดีกับทางด้านแกนนำพันธมิตรนั้นทางทนายของกลุ่มพันธมิตรนั้นจะสามารถต่อสู้คดีได้นะครับแล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นอยู่ข้างกลุ่มพันธมิตรด้วยนะครับหลังจากนั้นพลตรีจำลองนั้นก็ยังขึ้นไปนะครับแล้วก็บอกถึงเรื่องของการจับกุม5แกนนำด้วยบอกว่ามี เรื่องดังกล่าวจริงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเพียงข่าวเท่านั้นแล้วก็ในช่วงค่อนแจ้งนั้นก็มีคำยืนยันจากรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและพลตรีจำลองก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทางตำรวจนั้นจะมีการจับกุม5แกนนำอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามหากมีการจับกุม5แกนนำนั้นพลตรีจำลองนั้นก็ได้ชี้แจงว่าได้มีการจัดตั้งนะครับแกนนำสำรองเอาไว้แล้วหากมีการจับกุมไปเมื่อไหร่นี้ก็จะมีแกนนำสำรองนั้นออกมาทำหน้าที่แทนแกนนำ5พันธมิตรอย่างแน่นอนนะครับเบื้องต้นในขณะนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้เรียกว่าก็อยู่ในช่วงเช้าแล้วนะครับโดยทางด้านของผู้ชุมนุมนั้นก็ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมในช่วงเช้าและส่วนหนึ่งก็จะเป็นการป้องกันและก็เตรียมรับมือกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ภายในทำเนียบรัฐบาลด้วย